นิ่งให้พอ เงียบให้พอทุกคนค่ะ อยู่กับตัวเองด้วยความรัก ด้วยการปล่อยวาง <laughs> ด้วยความวางใจที่รัก คุณจะมีความสุขจริงๆ แทนที่คุณจะรอคอยใครบางคนให้มารักคุณ แทนที่จะรอคอยความรัก การพิสูจน์ การได้รับการยอมรับ การให้ใครบางคนชมคุณ สรรเสริญยื้อชื่นชมคุณ คุณจะหลุดออกจากสิ่งนั้นทั้งหมด นี่แหละค่ะ ความเป็นอิสระ จริงๆนะ แค่กลับมาอยู่กับปัจจุบัน หาเวลาเอาตัวเองมาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้เนี่ยที่รัก อยู่กับป่า อยู่กับต้นไม้ อยู่กับนก อยู่กับเสียงธรรมชาติ แล้วคุณจะรู้เลยค่ะว่าชีวิตของคุณมันคือความเป็นอิสระ เพราะจริงๆแล้วมันมีอยู่ในตัวคุณแล้วตั้งแต่แรกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังมองหา ยังโหยหาความรักข้างนอก ยังโหยหาใครบางคนให้มารักคุณ ใครบางคนที่คุณต้องการให้ใครเห็นคุณค่าคุณมาชื่นชมคุณ แปลว่าคุณกำลังเป็นเหยื่ออยู่นะที่รัก กลับมานี่ค่ะ นิ่งให้พออยู่กับตัวเอง คุณจะเกิดการปล่อยวาง คุณจะเกิดการวางใจ ผู้สร้างจึงเกิดขึ้น ค่อยๆลงมือทำที่รัก ด้วยความรักที่อยากจะส่งมอบให้ จากพลังงานด้วยความรัก เพราะฉะนั้นเน่ ส่งความรัก ตัวยิ้ม น่ารักไหม น่ารักไหม อยากจะมาแบ่งปันพลังงาน โฟลว์ดีๆ นะคะ อยู่ใน flow state gratitude ขอบคุณที่รัก ขอบคุณตัวเอง ตั้งแต่เช้าเนี่ย ตื่นขึ้นมา คุณขอบคุณดวงตาที่ทำให้เห็นนี่ ธรรมชาติที่สวยงาม ดูสิ ธรรมชาติเขาสวยงามขนาดไหนเนี่ย ขอบคุณดวงตาที่ทำให้ฉันได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม ขอบคุณหูที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงนกร้อง ที่ทำให้ฉันได้ยินเสียงลมพัด ขอบคุณนี่หัวใจที่ยังเต้น ขอบคุณลมหายใจที่ยังหายใจ ขอบคุณนะ ขอบคุณ แล้วนั่งนิ่งๆเนี่ยค่ะ รับแสงอาทิตย์ ฟู่หายใจเข้าหายใจออก สัมผัสและรู้สึกนะคะ สัมผัสและรู้สึก เพียงเท่านี้ ปัจจุบันขณะเกิด เพียงเท่านี้ พลังงานทั้งหมดจะกลับมาอยู่ในสนามพลังค่ะ เพียงเท่านี้คุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เพียงเท่านี้ค่ะ คุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าที่เริ่มต้นจากตัวคุณเองจากภายใน และเมื่อนั้นคุณจะเกิดความเชื่อและศรัทธาในตัวเองว่าฉันไม่ต้องไปพึ่งข้างนอกแล้ว ทั้งหมดอยู่ที่ตัวฉันเองค่ะ เพราะทุกอย่างอยู่ในตัวคุณหมดแล้วนั่นเอง ด้วยความรักและศรัทธาจากหัวใจของตัวคุณเองนะคะ วันนี้น่าจะโอเค นี่พามาดูน้ำด้วย สวยไหม บ้านเขานะคะ ที่เขาใหญ่นั่นเอง และถ้ามีโอกาสจะพามารีทรีต พามา เอ๊ะ ได้ยินเสียงนก น่ารัก เอ นะคะถ้าจัดคอร์สก็อาจจะพามา retreat อยู่แบบนี้แล้วหวายบอกเลยว่ามันทรงพลังสุดๆที่รักนี่มานั่งอยู่กับธรรมชาติไม่ต้องโหยหาไม่ต้องวิ่งไล่ตามเงินที่รักไม่ต้องวิ่งไล่ตามหาผู้ชายอยู่นิ่งๆแบบนี้เดี๋ยวเงินวิ่งไล่หาเองเดี๋ยวผู้ชายวิ่งไล่หาเองที่รักยิ่งปล่อยวางยิ่งวางใจเขาจะวิ่งไล่ตามคุณค่ะเพราะฉะนั้นคุณคือคนที่มีค่าคุณคือคนที่คู่ควรจงวางใจและปล่อยวางเดี๋ยวทุกอย่างมันจะวิ่งไล่ตามคุณเองนะคะ